สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธัญพรนะคะ
ครับ
ค่ะจุ๋มโทรจากร้านทวินโปรค่ะ จะแจ้งว่า Mavic 2 Pro with Smart Controller ของเข้ามาแล้วค่ะ
เอาไปรับของได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าสะดวกเข้ามารับของได้เลยค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เตรียมของไว้เลย
ได้ได้เลยค่ะ เตรียมไว้ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เราจะไปรับ Mavic 2 Pro กันครับ ที่ร้านทวินโปรสั่งไว้หลายวันพอดีว่าของเพิ่งเข้าของหมดพอดี เดี๋ยวเราไปร้านทวินโปรไปรับ Mavic 2 Pro กันครับ คือร้านเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย จังหวัดนครปฐมแล้วก็ไม่ห่างไกลจากร้านผมเท่าไหร่ เราก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์ไป มา รอก็ได้เอามาทายกับลูก
เทปไปกันที่ไหน
Mavic 2 Pro Smart Control นี่คือ Mavic 2 Pro Smart Control ดูเพิ่งจะมาอุ่นๆ นี่คือ อะไรเนี่ย ไฟโมคิด ในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่อีก2ก้อน มีชุดชาร์จ มีใบเพิ่ม มีฮับชาร์จ ทีละ4ก้อน เดี๋ยวรออีก
ค่ะ
เอาอีกก้อนหนึ่ง
พอไหมก็คือเพิ่มอีกตอนหนึ่ง
ที่
ได้
มาแล้วของเต็มมือเต็มสองมือ โดรน Mavic Pro มาแล้วจากไปรับมาจากร้านทวินโปร อ่ะ มาแล้วครับ Mavic 2 Pro จากร้านทวินโปร เราไปรับของมาแล้ว คือในชุดเนี้ยมันก็จะมี อะไรบ้าง Smart Remote Smart Control ก็คือเป็น รีโมท smart ซึ่งมันจะมีจออยู่ในตัวรีโมทเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะตัวรีโมทแล้วเราก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป แต่ตัวเนี้ยมันจะมี อยู่ในตัวเลยเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีช่องออก นะฮะ สำหรับเอาไปเข้ามอนิเตอร์ หรือ สำหรับผมเนี่ยก็จะทำเน้นเกี่ยวกับพวก OB แล้วก็เอาไป เสียบเข้าใน switcher ของ OB ได้เลยนะฮะแล้วก็บินแล้วสัญญาณภาพเข้าออกสดได้ครับ ซึ่ง เราได้ซื้อชุด หลังเพิ่มเติมก็คือ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุด Fly More Kit Fly More Kit เนี่ยจะมีกระเป๋ามีใบมาให้มีแบตเตอรี่เพิ่มอีก2ก้อน มีชุด hub ชาร์จนะครับ มี car charge ก็คือไว้ชาร์จในรถยนต์ได้ แล้วก็มีตัวนี้ USB นี่ไว้ทำอะไรก็คือเอาเสียบเข้ากับไอ้เจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี้ย แล้วมันสามารถ เอามาชาร์จโทรศัพท์ได้นะเป็น USB ก็สะดวกดีในชุดนี้มันก็ หมื่นกว่าบาท แต่ว่ามันได้คุ้มนะ เพราะว่ามันได้แบตเตอรี่2ก้อน ปกติแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งมันก็5,000 กว่าบาท ทีนี้ เราได้ชุดนี้มาเนี่ยก็คือคุ้ม มันมีอุปกรณ์มาครบเลย ฉะนั้นในตัวลำมันเนี่ย มันก็จะมีแบตเตอรี่มาแล้ว1ก้อนนะครับ เนี่ยใน1ก้อน แล้วก็ เราซื้อเพิ่มเนี่ยจะมาอีก2ก้อน ฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3ก้อนแล้ว แต่ว่าเราจะต้องซื้ออีกก้อนหนึ่งให้ครบ4ก้อน ถ้า4ก้อนเนี่ยเราถ่ายงาน ทีหนึ่งมันก็จะน่าจะได้ประมาณสัก2ชั่วโมงไปเสร็จก็คือภารกิจเราน่าจะเสร็จแล้ว แต่ว่าแบตเตอรี่ก็คือขาดรอสั่งมาแล้วแล้วก็รอเดี๋ยวมาเขาก็โทรมาให้ติดต่อมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ทำ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นทะเบียนที่กสทช.ครับวันจันทร์หรือวันอังคารเนี้ย ซึ่งเลข serial number เขาถ่ายไว้แล้ว ก็ตอนนี้ อุปกรณ์เราได้มาครบแล้วต่อไปก็คือ ชาร์จเช็คแบตเตอรี่เช็คแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จ smart ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็มา test ทีหนึ่งก็เรียบร้อยวันนี้เราก็ไปรับของมาเรียบร้อย ครับชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรียบร้อย ครับก็เดี๋ยว พบกันคลิปหน้าว่าเราจะ ทำคลิปอะไร มาให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับก็คลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีคลิปดีๆมันก็จะเด้งปิ้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปของเรา สวัสดีครับ